สายนิกายมีไม่ได้ นะนิกายก็มีไม่ได้สายก็มีไม่ได้ พวกเราเกิดมาบวชมาเป็นพระโดนเข้าไปแล้วมหานิกายธรรมยุตนะเข้าไปเสร็จก็มีวัดป่าวัดบ้านนะอันนี้บัญญัติกันใหม่ทั้งนั้นเลยใช่ไหมเราก็พวกวัดป่าก็ภูมิใจในการประพฤติปฏิบัตินะแต่ปรากฏว่าก็อ่านแต่คำอาจารย์ตัวเองตลอดนะไม่เคยรู้จักคำพุทธเจ้าเหมือนกันพอใครมานั่งอ่านพระไตรปิฎกก็บอกว่าโอ้หนอนหนังสือเป็นนักทฤษฎีอ้าวไม่เป็นนักปฏิบัติซะแล้วนะ ไปดิสเครดิตคำพระเจ้าซะแล้วและแถมไม่รู้อีกด้วยว่าพระไตรปิฎกนี่บรรจุคำพุทธเจ้าทั้งหมดเอาไว้ คำของพระบิดาตนเองนั่นเอง นะแต่ก็ต้องเข้าใจให้ลึกลงไปอีกว่าพระไตรปิฎกก็ไม่ใช่พุทธวจนะทั้งหมดมีคำแต่งใหม่ปนอยู่ด้วยนะเห็นไหมโอ้โหมันซับซ้อนกันพอสมควรนะแต่ แกะได้ตอนนี้แกะออกมาหมดแล้วทุกอย่างหลักฐาน